ปานรวัตรกิติกรเจริญ เช้าวันนี้คุณพ่อดมและคุณแม่ยุพากิติกรเจริญ ก็ได้พาหนุ่มบิ๊กเข้าตรวจร่างกาย ที่สำนักงานประสาทวิทยาโรงพยาบาลศิริราช โดยมีศาสตราจารย์นายแพทย์นิพนธ์พวงวรินทร์เป็นแพทย์เจ้าของไข้ ซึ่งหนุ่มบิ๊กก็ได้มาตรวจร่างกายอย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกๆสามเดือน โดยครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สามแล้วนะครับ ซึ่งการมาตรวจร่างกายในครั้งนี้ คุณหมอก็ได้ให้ยาลดอาการเกร็งของกล้ามเนื้อ เนื่องจากก่อนหน้านี้หนุ่มบิ๊กมีอาการเกร็งบริเวณกล้ามเนื้อส่วนต่างๆ ซึ่งหลังจากให้ยาก็มีอาการดีขึ้นนะครับ และในส่วนสมองนั้นการสั่งการก็เป็นไปได้เฉพาะระบบสั่งการพื้นฐาน ทำได้แค่กรอกตาไปมาได้ ตอบสนองต่อสิ่งกระตุ้น แต่ไม่สามารถคิดตามพูดหรือจำอะไรได้ ยังคงอยู่ในสภาวะเจ้าชายนิทราต่อไปครับ
นะบิ๊ก อือฮึ เขาเรียกว่าหุ่นก็ยังดีแข็งแรงกล้ามเนื้อกล้ามเนื้ออยู่ดี เพียงแต่ว่า การเกร็งก็ลดลงบ้างถ้าถามว่าดีขึ้นแค่ไหน ก็ สามารถมองตามสิ่งกระตุ้นได้คุณจะคุณพ่อก็ก็ยังยืนยันว่าเวลานั้นเรียกสองทีนี่หันมามองทีแล้วก็กลับไปแต่จะมีความสื่อความหมายแค่ไหนนั้นคงการการแพทย์ก็คงยังถือว่า ยังไม่ไม่ถือว่า ดีเท่าที่ควรนะนะแต่จะกลับมาปกติคงคงโอกาสเกือบเกือบไม่มีนะ
ส่วนเรื่องการติดเชื้ออาการแทรกซ้อนต่างๆหรือแผลกดทับ คุณหมอบอกว่าไม่มีเลยสักนิด เนื่องจากคุณพ่อดมและคุณแม่ยุพาดูแลเป็นอย่างดีไม่มีทิฏฐิ และหลังกลับบ้านวันนี้แล้ว ก็ยังคงต้องอยู่ในความดูแลของคุณหมอต่อไป โดยการมาตรวจตามนัดทุกๆ สามถึงสี่ เดือนนะครับ
ฝากกันนะครับ ล่าสุดนะครับคุณบิ๊กพร้อมคุณพ่อคุณแม่ก็เข้าไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลศิริราชอย่างสม่ำเสมอนะครับ และอาการโดยทั่วๆไปก็ไม่น่าเป็นห่วงครับ ยังคงเข้ารับการรักษาจากคณะแพทย์ของโรงพยาบาลศิริราชอย่างต่อเนื่องนะครับ เพื่อติดตามอาการป่วยของบิ๊ก ดี ทู บี ครับอย่างใกล้ชิด ซึ่งล่าสุดเมื่อเช้าวันนี้ครับที่สำนักงานประสาทวิทยา คุณพ่ออุดมนะครับและคุณแม่ยุพาก็ให้พาคุณบิ๊กเข้าไปรับการรักษาด้วยการฉีดยาคลายอาการเกร็งครับและติดตามผลความคืบหน้า ซึ่งทางศาสตราจารย์นายแพทย์นิพนธ์พวงวรินทร์นะครับแพทย์ผู้ทำการรักษาก็ได้บอกว่าน้องบิ๊กนั้นอาการยังทรงตัวและยังไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะครับแต่ก็ยังอยู่ในสภาวะที่เรียกว่าเจ้าชายนิทราอยู่ครับ
สภาพของน้องบิ๊กตอนนี้ก็อยู่ในสภาพที่ คงที่ แต่ถ้ามองในแง่ของอาการเกร็งวันแรกๆที่มารักษานะมันคงจะเกร็งอยู่ตลอดแล้วก็ บิดแล้วก็เป็นเหมือนกับภาวะ เกร็งอยู่ทั้งทำให้มีความรู้สึกว่าคนที่ พ่อแม่หรือว่าคนดูแลจะมีความรู้สึกว่าเหมือนกับทรมานเราก็ได้ให้การรักษานะ คลายกล้ามเนื้อทั้งหมดโดยการฉีดโบทูลินัมท็อกซินนะทั้งสองข้างแล้วก็อาการเกร็งก็ดีขึ้นแล้วก็ คุณพ่อคุณแม่ก็ ค่อนข้าง ยอมรับว่าโอเคดีได้ได้ระดับหนึ่งระบบประสาททางด้านเกี่ยวกับการ พื้นฐานคือเกี่ยวกับการดำรงชีวิตหายใจได้เอง ขยับแขนขาได้ถ้ามีตัวกระตุ้น หรือว่ามีลมเข้ามาก็จะมีกระพริบตาได้กรอกตาได้นะซึ่งสภาพนี้เราเรียกว่าทางการแพทย์เรียกว่า coma vigil หรือ vegetative state คือถ้าถ้านั่นก็คือหมายว่าเจ้าชายนิทรา ซึ่งจะถามว่าจะเป็นอีกนานเท่าไหร่คงไม่มีใครบอกได้ เราก็เคยเจอเคสนี้อยู่สิบกว่าปียี่สิบปีสามสิบปีแต่เนื่องจากบิ๊กอายุปีนี้เพิ่งยี่สิบสามแล้วเขาก็ยังมีมีโอกาส ในแง่ในในแง่ของที่จะ ชีวิตอยู่ยาวอยู่ได้ยาวถ้าไม่มีโรคแทรก
หนึ่งก็คือให้